สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเรานะคะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยังคงเป็นเรื่องดินนะคะ ในการปลูกบอนสีนะคะ สวนสวยจะแชร์ทุกแง่มุมนะคะ ทุกประสบการณ์ที่สวนสวยเคยใช้ปลูกบอนสีและทดลองปลูกนะคะ ข้อเสียข้อหนึ่งนะคะ ที่สวนสวยเห็นในการใช้ดินหมักใบก้ามปู ดินหมักใบมะขามตัวนี้นะคะ ใช้ในการปลูกบอนสีมีตัวหนึ่งนะคะ ที่สวนสวยเคยทดลองทำแล้วนะคะ บอนสีของสวนสวยนะคะ ตุยกับดาวบอนหาเศษหาซาก ชิ้นส่วนบอนสีตัวนั้นไม่เจอในกระถางเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้สวนสวยจะมาแชร์นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่สวนสวยคิดว่ามันเกิดจากดินนะคะ หมักใบก้ามปูใบมะขามและก็เศษวัสดุต่างๆตัวนี้นะคะ เป็นต้นเหตุในการทำให้บอนสีกระถางนั้นของสวนสวยนะคะ หายวับไปจากโลกใบนี้นะคะ ดินปลูกก็คือใช้สำหรับบอนสีที่มีความแข็งแรงแล้วแบบนี้นะคะ ดินปลูกก็คือเหมือนบอนสีตัวนี้ที่มีความแข็งแรงเติบโตแล้วมีใบมีรากเดินอะไรแข็งแรงแล้ว ถ้าเราจะทำการเปลี่ยนกระถางขยายไซส์ขนาดกระถางนะคะ เราจะใช้ดินหมักใบก้ามปูใบมะขามตัวนี้นะคะ และดินอีกอันนึงที่สวนสวยใช้นะคะ ก็คือดินเพาะนะคะเพื่อนๆ ดินเพาะนี้จะมีแค่ขุยมะพร้าวผสมกับดินถุงนะคะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ จะยังไม่ได้ผสมปุ๋ยคอกหรือว่าผสมใบมะขามใบก้ามปูอะไรใดๆลงไปนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ดินเพาะของสวนสวยนะคะ นี่ค่ะ จะเน้นๆไปที่เป็นอ่า ขุยมะพร้าวสับละเอียดและก็เป็นดินนะคะ ผสมกันแบบนี้นะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะนำดินหมักแบบเต็มรูปแบบตัวนี้นะคะ มาใช้ในการพักฟื้นบอนสีนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะในดินตัวนี้นะคะ มีสารอาหารที่เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างเช่นใบมะขามใบขี้เหล็กหรือว่าใบอะไรต่างๆที่เพื่อนๆนำมาหมักนะคะ มีทั้งมูลขี้วัวมีทั้งปุ๋ยทั้งเปลือกไข่อะไรต่างๆ ตามสูตรดินของเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้จะอุดมอุดมไปด้วยสารอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ จะไม่เหมาะสำหรับบอนสีเล็กๆเบบี้หรือว่ากำลังพักฟื้นแบบนี้นะคะ เพราะในการพักฟื้นเราต้องปลูกลงในดินที่ให้ความชุ่มชื้นเฉยๆนะคะ และก็นำเขาเข้ามาอบในถุงแบบนี้นะคะ บอนสีที่อยู่ในถุงอบแบบนี้นะคะ อากาศภายในถุงอบนะคะ จะมีความร้อนอบอ้าวอยู่แล้วนะคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดบอนสีของเรายังจะต้องมาเจอดินที่มีความเป็นกรดแบบนี้นะคะ เป็นกรดก็คืออาจจะทำให้บอนสีของเราหรือเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ หายไปจากโลกใบนี้นะคะ เนื่องจากการเปื่อยการเน่านะคะ เพราะดินตัวนั้นเป็นดินที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เยอะและเข้มข้นมากเกินไปนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ ที่สวนสวยเห็นในการปลูกบอนสีแล้วทำไมเบบี้บอนสีหรือว่า บอนสีหลายๆอย่างหลายๆต้นนะคะ ที่ทำการพักฟื้นเขาเปื่อยเขาเน่าเขาอ่าตุยกับดาวบอนไปเลยตัวนี้นะคะ เป็นสาเหตุก็คือสารอาหารในอ่าดินที่เราผสมไว้แบบนี้นะคะ หมักไว้แบบนี้นะคะ มันไม่เหมาะสมในการพักฟื้นเบบี้บอนสีนะคะ ดินตัวนี้จะเหมาะสำหรับการ upsize กระถางปลูกบอนสีที่มีความแข็งแรงแล้วแบบนี้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้สวนสวยถ่ายทอดจากประสบการณ์นะคะ และได้ทดลองทำแล้วค่ะนำดินแบบนี้นะคะ ที่ผ่านการหมักแบบนี้นะคะ ไปปลูกบอนสีนะคะ ไปพักฟื้นบอนสีและทำการอบแบบนี้นะคะหนึ่งเลยเขาเกิดเชื้อราค่ะเพื่อนๆ ดินที่มีอ่าเศษวัสดุพวกนี้นะคะ ที่ผสมอยู่หมักอยู่นะคะหนึ่งเลยเขาจะเกิดเชื้อรา เพราะว่าในถุงมีความอบอ้าวอากาศนี้ก็จะไม่มีการถ่ายเทนะคะ ความอบอ้าวไม่มีอากาศถ่ายเทนี่ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อรานะคะ เมื่อเกิดเชื้อราในกระถางนะคะ แล้วการอบบอนสีเราไม่ควรจะเปิดถุงเขาบ่อยๆ หรือตู้อบบ่อยๆนะคะ อย่างน้อยนะคะ ต้องหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปค่อยจะเปิดนะคะ และลักษณะการใช้ถุงก็เป็นถุงที่ใส สาเหตุที่เราต้องใช้ถุงอบที่มีลักษณะค่อนข้างใสนะคะ ก็เพราะต้องการให้มีแสงเข้าไปข้างในอ่ะกระถางที่อยู่ในถุงอบแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ มีแสงมีความอบอ้าวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อเกิดของอ่าเชื้อราได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าในถุงนั้นถ้าในอ่าถุงอบนั้นมีวัสดุที่พร้อมที่จะเป็นเชื้อรานะคะ อันนี้ก็คือสวนสวยแชร์จากประสบการณ์ที่เคยทำนะคะ ทดลองสวนสวยจะชอบเป็นคนทดลองนะคะ ทดลองทำว่าตัวนี้ดีจริงไหมคือให้หมักให้ได้อ่าอย่างน้อยหนึ่งเดือนซะก่อน ให้เขาทำการย่อยสลายแบบอย่างดีซะก่อนแล้วค่อยนำมาปลูกตัวนั้นคือเป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ แต่สวนสวยก็เป็นคนแบบว่าใจร้อนส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อหมักไปได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็นำมาปลูกนะคะ แต่บอนสีไม่ได้มีอาการเปื่อยเน่าอะไรแต่อย่างใดนะคะ สาเหตุนั้นเพราะสวนสวยรู้จักเลือกดินที่จะใช้ให้เหมาะสมกับต้นบอนสีกับต้นไม้แต่ละต้นนะคะ อย่างหมักยังไม่ได้ที่แบบนี้นะคะ แต่สวนสวยก็นำมาปลูกบอนสีที่มีลักษณะโตแข็งแรงแล้วแบบนี้นะคะ เขาก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ถ้านำดินที่หมักยังไม่ได้ที่แบบนี้นะคะนำมาปลูกเพื่อพักฟื้นบอนสีแบบนี้นะคะ เขาก็ตุยนะคะกับดาวบอนแบบหายไปจากโลกใบนี้นะคะ หาเศษซากตัวนั้นไม่เจอเลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งดีๆที่สวนสวยนำมาแชร์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะนำไปพิจารณาปรับใช้นะคะ ปรับใช้กับบอนสีสำหรับคลิปนี้นะคะสวนสวยก็ยังคงพูดเรื่องดินนะคะ เพราะว่าเรื่องดินเป็นหัวใจสำคัญในการปลูกบอนสีปลูกต้นไม้ทุกต้นเลยนะคะ ถ้าดินไม่ดีดินแน่น ดินที่อมความชื้นมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้ต้นไม้แคระแกนไม่เจริญเติบโตส่งผลให้รากเน่าโคนเน่าในอนาคตได้นะคะ ตัวนี้ต้องอ่าระวังให้มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะสวนสวยก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์นะคะ กดอะไรทุกๆอย่างนะคะ และอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยนะคะคำติคำชมทุกอย่างสวนสวยอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะคะ และก็จะนำนะคะจะพยายามนำมาปรับปรุงนะคะ ส่วนเรื่องการพูดนะคะ พี่ๆหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมาคอมเมนต์ว่าพูดเยอะพูดมากวกวนอะไรอย่างนี้นะคะ คือสวนสวยจะบอกว่าการทำคลิปของสวนสวยส่วนมากจะไม่ได้เป็นการตัดต่อนะคะอัดสดแล้วก็เพิ่มเพลงเพิ่มอะไรนิดหน่อย เพื่อความสบายใจ ในการฟังนะคะ ก็แล้วก็ลงไปเลย เพราะอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีโหลดแอปโหลดอะไรของสวนสวย มือถือมันเป็นแรมต่ำรอมต่ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องเน้นการอัดคลิปสดและลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็ขอความเห็นใจจากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวนสวยอาจจะพูดสดและก็ไม่สามารถตัด ส่วนที่สวนสวยพูดวกไปวนมาออกได้นะคะ ตัวนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวนสวยก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ กันด้วยดีมาตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ